สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงชวนมาเกากับเปาเจษฎา EP 79 ครับ EP นี้ครับมีคำถามนะครับ ถามผมมาว่าเป็นการถามแบบเชิงมุมมองเนาะเขาถามผมว่าคิดยังไงคำว่า Freedom Trader นะครับก็คือเหมือนกับเฮ้ยการเป็น trader แล้วแบบมันมีชีวิตที่แบบอิสระเนี่ยนะครับมันจริงไหมนะครับก็คือเขาเคยได้ยินหลายคนแบบเหมือนโพสต์นะครับไปเที่ยวทะเลแล้วก็แบบเอานะครับเปิด iPad แล้วมีสตรีมมิ่งวางอยู่ฮะแบบทำเงินตรงไหนก็ได้อะไรยังไงนะครับก็คือส่วนใหญ่จะเห็นแบบบางทีก็ขายคอร์สหรืออะไรเงี้ยนะครับก็ถามผมว่าเฮ้ยมุมมองเรื่องนี้นะครับในมุมมองของผมเนี่ยมันผมมองยังไงนะครับก็คือถ้าถามผมเนี่ยในมุมมองของคำว่า Freedom Trader นะครับหรือแบบเหมือนกับเฮ้ยเป็น trader แล้วมี freedom มีอิสรภาพนะครับมันเป็นยังไงนะครับก็คืออันดับแรกเลยนะครับใครที่เคยได้ยินประโยคนี้จริงๆถามว่าผมเห็นด้วยไหมผมเห็นด้วยแต่ว่า ไม่ใช่มุมมองที่หลายคนมองนะครับบางคนแบบเอ้ยเป็น trader แล้วแบบรวยจัดๆจนแบบไม่ต้องทำงานแล้วอะไรเงี้ยมันในมุมมองผมมันไม่ใช่นะครับคือการกว่าที่จะเป็น trader นะครับคือการเป็น full time trader เป็น trader แบบเต็มตัวไม่ทำงานอย่างอื่นเลยรายได้ได้มาจากการเทรดอย่างเดียวเนี่ยนะครับถามว่ามันมีอิสรภาพไหมนะครับก็ต้องบอกว่า มันมีอิสรภาพนะครับในด้านของการ1นะครับเลือกคนทำงาน ด้วย นะครับก็คือปกติถ้าคุณทำงานบริษัทส่วนใหญ่ก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะมีหัวหน้าหรือไม่ก็มีลูกน้องหรือไม่ก็มีลูกค้า ต้องอย่างใดอย่างหนึ่งที่คุณต้องเจอคนถูกป่ะแต่การเป็น trader เนี่ยคุณเหมือนมีอิสรภาพคือคุณเลือกได้ที่จะแบบไม่มีใครเลยก็ได้ หรือถ้าเกิดจะมีเพื่อนที่เป็น trader ด้วยกันแบบมาเทรดด้วยกันทำงานเป็นทีมคุณเลือกได้ นะครับคุณเลือกได้นะเพราะฉะนั้น มันมีอิสรภาพทางการเลือกเพื่อนที่ทำงาน นะครับก็คือจะไม่มีเลยก็ได้นะครับดังนั้นอิสรภาพเรื่องคนอันนี้คืออันที่หนึ่งอันที่สองคืออิสรภาพด้านสถานที่การทำงานก็คือคุณไม่จำเป็นต้องไปทำงานบริษัท นะครับคืออย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนไม่ชอบรถติดเลยขับรถไกลแค่ไหนก็ได้แต่ไม่ชอบรถติดนะครับดังนั้น ผมทำงานเนี่ยการเป็น trader เนี่ยก็คืออยู่บ้านใช่ไหมนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปนู่นไปนี่หรือถ้าเกิดเราไปต่างจังหวัดแล้วอยากจะเทรดจริงๆก็ทำได้นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็เป็นคนที่เวลาไปเที่ยวนะครับถ้าผมเลือกแล้วว่าจะไปเที่ยวเนี่ยผมจะไม่ทำงานนะครับผมรู้สึกว่าถ้ามันเป็นอิสรภาพจริงๆอ่ะ <laughs> ไปเที่ยวยังต้องทำงานอยู่ไม่เรียกว่าอิสรภาพนะ นึกออกไหมดังนั้นในมุมมองผมคือไปเที่ยวก็ไปเที่ยวนะครับแบบอาจจะเปิดดูบ้างแบบว่าถ้าหุ้นตัวไหนที่แบบเล่น run trend มาหรือว่าเล่นรอบใหญ่ๆหน่อยอาจจะเปิดแบบนะครับวันหนึ่งเปิดดูสักครั้งสองครั้งนะครับตอนพักอะไรเงี้ยนะครับก็คือแบบเขาเรียกว่าดูเพื่อติดตามแต่ไม่ได้ดูเพื่อเทรดนะครับอันนั้นก็เป็น ในมุมมองผมก็คืออิสรภาพด้านสถานที่ที่ใช้ในการทำงานมีถูกต้องครับหรืออิสรภาพด้านเวลาเช่นสมมุติว่า ถ้าคุณไปทำงานประจำเนี่ยบางทีอาจจะต้องแบบ เขาเรียกว่าไปทำงานตามเวลาที่เขากำหนดไว้นะครับแต่ว่าหลังๆก็เริ่มมีแบบหลังโควิดก็เริ่มมีการทำงานแบบ work from home เนาะเขาก็ไม่ได้แบบกำหนดว่าคุณจะต้องไปทำงานกี่โมงอย่างแต่ขอให้งานเสร็จใช้ได้ trader อารมณ์นั้นเลยครับก็คือ มันไม่ได้มีเวลาทำงานที่แบบชัดเจนอะนะครับถึงแม้ตลาดหุ้นมันจะเปิดปิดเป็นเวลาที่ชัดเจนแต่ว่าคุณเองเลือกได้ครับว่าวันนั้นคุณจะเทรดไหมอย่างเช่นถ้าตลาดมันนะครับง่ายๆคุณอาจจะลุยตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะครับแต่ถ้าเกิดตลาดมันยากคุณอาจจะแบบเฮ้ยเอาเฉพาะช่วงที่ตลาดมันดีๆนะครับก็อย่างถ้าเป็นผมเนี่ยถ้าช่วงตลาดยากผมจะเทรดแค่ตอนช่วงเช้าอย่างเดียวนะครับบ่ายๆเย็นๆสายๆอย่างเงี้ยไม่เทรดนะครับหรือนะครับถ้าเกิดว่าคุณสามารถเลือกได้อีกว่าแบบเฮ้ยวันเนี้ยเราจะไปธุระข้างนอกนะครับอย่างผมเนี่ยเวลาผมต้องไปธุระเรื่องลูกหรือว่าไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะครับผมว่างั้นไม่เทรด คือมันสามารถเลือกเวลาพวกนี้ได้แต่ถามว่านะไอ้อิสรภาพต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเลือกคนเลือกสถานที่เลือกเวลาที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นอิสรภาพที่แบบพอเป็น trader ปุ๊บได้เลยไหมคำตอบคือไม่ใช่ ตอนที่คุณมาเป็นนะครับ trader ใหม่ๆเนี่ยนะครับในมุมมองผมเนี่ยก็คือช่วงแรกๆอะครับคุณต้องทุ่มเทมากกว่าตอนทำงานบริษัทด้วยซ้ำ นะครับเพราะว่าอาชีพเนี้ยมันทำคือกว่าที่คุณจะแบบชิลได้อะคุณจะต้องทุ่มเทให้ตัวเองมีศักยภาพแบบเก่งพอที่จะทำงานแบบ เลือกสถานที่เลือกเวลาเลือกคนเรื่องนั้นเรื่องนี้ คุณจะต้องเก่งพอก่อนถึงจะเลือกได้นะครับดังนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเลือกได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแล้วก็ไม่ใช่อิสรภาพแบบไม่ต้องทำงาน นะครับแบบเอ้ยเป็น trader ไม่ต้องทำงานไม่คือ trader ต้องทำงานหนักด้วยซ้ำไปนะครับโดยเฉพาะช่วงฝึกแล้วหลังจากนั้นอ่ะคุณก็ต้องทำงานแบบเฮ้ยทำการบ้านหาหุ้นนะครับคือไอ้ตอนเทรดมันมีเวลาไม่กี่ชั่วโมงหรอกตลาดหุ้นไทยเปิดประมาณ4ชั่วโมงกว่าๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเวลา ที่คุณทำงานนะครับหลังจากชั่วโมงที่ตลาดหุ้นมันปิดแล้วอ่ะการทำการบ้านการอ่านข่าวการหาความรู้เพิ่มเติมการพัฒนาตัวเองการจัดการ mindset มันต้องใช้เวลานอกเหนือจากการนะครับที่ตลาดเปิดอีกเยอะนะครับแล้วก็ ไม่ต้องทำงานไม่ใช่แน่ๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเก่งมากพอหรือพอร์ตคุณใหญ่มากพอแล้วนะครับอันนั้นดินะครับคุณจะสามารถที่จะแบบเหมือนมีทางเลือกได้กว้างมากขึ้นนะครับแล้วก็ตอนที่ คุณเก่งมากๆแล้วอะนะครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีเงินแบบสมมติ ทำงานจนแบบมีเงินพอร์ตจนโต100 ล้านแล้วคุณรู้สึกว่า100 ล้านเนี่ยใช้เหลือๆจนแบบ จนแก่จนตายไม่น่าจะเดือดร้อนแล้วอันนั้นคุณจะมีอิสรภาพจริงก็คือแบบไม่ทำงานแล้วก็ได้หรือเอาเงินก้อนนั้นนะครับส่วนหนึ่งไปนะครับลงในหุ้นปันผล ให้เงินมันกลับมาอะไรเงี้ยนะครับนั่นก็อีกเรื่องนึงนะครับทีนี้ อีกเรื่องนึงที่ การเป็น trader มันสามารถที่จะมี freedom ได้ในมุมมองผมนะครับถ้าเกิดคุณเก่งแล้วอ่ะก็คือเพดานรายได้ นะครับก็คืออิสรภาพทางด้านการจำกัดเพดานรายได้ครับถ้าคุณทำงานบริษัทเนี่ยนะครับบางทีต่อให้คุณเป็น CEO หรือแบบเก่งสุดๆแบบโอ้โหขั้น top ได้เงินเดือนเป็นล้านมันก็จะมีขีดจำกัดของมันอยู่อะว่าแบบสูงสุดได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็น trader ที่เก่งมากๆคุณสามารถขยายขีดจำกัดนี้ไปได้เรื่อยๆครับตามความสามารถตามประสบการณ์ของคุณนะครับแล้วบางทีเท่าที่ผมเจอนะพวกรายใหญ่หลายๆคนที่แบบพอร์ตระดับแบบร้อยหรือพันน่ะส่วนใหญ่หลักพันขึ้นไปหลายๆพันหรือหมื่น เขาจะเอาเงินพวกนั้นไปต่อยอดได้แบบมหาศาลนะครับบางคนไม่ได้ต่อยอดแค่ตัวเงินนะชื่อเสียงของเขาก็สามารถต่อยอดเป็นเงินได้อีกซึ่งอันนี้ผมไม่ขอลงไปรายละเอียดนะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะครับมันก็เหมือนกับ มันมีอิสรภาพทางด้านเพดานรายได้มากกว่านะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยนะคุณจะทำได้นะครับแล้วคุณมีอิสรภาพจริงๆเมื่อคุณเก่งแล้ว ดังนั้นในช่วงที่คุณเข้ามาใหม่ๆจะมาคาดหวังว่าแบบโอ๊ยฉันจะไปเทรดชิวๆที่ร้านกาแฟมี iPad เครื่องนึงมีโทรศัพท์เครื่องนึงอยู่ได้โดยที่แบบไม่ต้องทำงานเยอะไม่ใช่ ถ้าคุณหวังภาพแบบนั้นส่วนใหญ่เข้ามาปุ๊บเดี๋ยวก็ออกครับสักพักหนึ่งเพราะว่ามันไม่ใช่วิถีนะครับถ้าเกิดคุณจะแบบมีอิสรภาพได้จริงๆอย่างที่ผมบอกทั้งหมดคุณจำเป็นที่จะต้องทำงานหนักอย่างต่อเนื่องยาวนานหลายปีจนคุณทำนะครับให้มันแบบมันอยู่ตัวได้แล้วถึงจะมีอิสรภาพได้นะครับแล้วก็ในมุมมองผมอิสรภาพทางการเงินแบบจริงๆมันจะเกิดเมื่อนะครับถ้าในมุมมองผมนะ เมื่อคุณเอาเงินที่คุณได้มันมากพอสมควรเนี่ยไปซื้อนะครับพวกอะไรที่มันเป็นนะครับแบ่งสมมติหุ้นปันผลน่ะที่คุณไม่ต้องทำงานแล้วมันก็มีเงินเข้ามาในพอร์ตไม่ต้องทำการบ้านหุ้นไม่ต้องเลือกซื้อหุ้นก็มีเงินเข้ามานะครับเป็นกระแสเงินสดให้คุณอย่างต่อเนื่องแบบเนี้ยถึงในมุมมองผมเนี่ยผมถึงจะเรียกว่าอิสรภาพทางการเงินแต่ตราบใดที่คุณยังต้องทำงานยังต้องเปิดกราฟยังต้องหาหุ้นยังต้องซื้อยังต้องขายมันก็คือ ไม่ใช่อิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงแต่เป็นอิสรภาพในการเลือกคนสถานที่เวลานะครับหรือเพดานรายได้นะครับที่คุณสามารถเลือกอิสรภาพได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่านอกนั้นก็คือยังอยู่ในสิ่งที่เรายังต้องทำงานอยู่นั่นเองนะครับก็นี่คือมุมมองของ Freedom Trader ในมุมมองผมเนาะนะครับก็ถ้าเกิดใครมีอะไรเพิ่มเติมอยากจะแชร์นะครับอยากจะแบ่งปันพิมพ์บอกได้เลยนะพิมพ์คุยกันได้เลยนะครับผมแค่มาแชร์มุมมองผมนะครับไม่ได้แปลว่าทั้งหมดนี่คือความจริงแต่ว่ามันคือทั้งหมดคือมุมมองของผมนะครับก็ยังไงวันอังคารหน้านะครับอยากให้ผมเกาเรื่องไหนอย่าลืมนะคอมเมนต์หรือว่า inbox มาบอกได้ตลอดนะครับผมเอาปัญหาของทุกคนเนี่ยมาเกาให้หน้าเพจเพื่อจะเป็นประโยชน์กับนะครับวงกว้างแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเอาปัญหาตัวเองนะครับพิมพ์บอกได้เลยครับแล้วเจอกันวันอังคารหน้าครับสวัสดีครับ